I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจลุ้นมันมั่นใจไปกับ แอท แปด เค เบ็ท แอดไลน์ ไอ ดี แอท แปด เค เบ็ท สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจอร์เก้นคล็อปกุมขมับขาดแข้งตัวหลักหลายคนพาห้าข้อลิเวอร์พูลก่อนยกพลบุกถิ่นวัตฟอร์ด ประเด็นที่หนึ่งขาดสองสตาร์บราซิเลียนต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังจริงๆนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปหมดสิทธิ์ใช้งานฟาบิโยและอาริซุมิเกอร์ซึ่งแน่นอนว่าการขาดหายไปของทั้งสองคนนี้ส่งผลกระทบกับทัพหงส์แดงในเกมปะทะวัตฟอร์ด เหตุผลที่ทั้งคู่ไม่สามารถช่วยทีมได้ก็เพราะพวกเขาต้องกักตัว สิบ วันตามมาตรการของรัฐบาลอังกฤษหลังเดินทางไปเล่นกับบราซิลในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบสอง รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ทำให้กุนซือชาวเยอรมันตัดสินใจส่งสองแข้งเลือดซัมบ้าไปที่ประเทศสเปนไปเลยนะครับเพื่อเตรียมตัวสำหรับแมตช์พบกับแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันอังคารที่จะถึงนี้ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเพราะในแดนกลางของเดอะเรดต้องขาดติโกอาคันตราที่มีปัญหาการบาดเจ็บน่องและเกิดติโจนโดนโรคเลี่ยงเล่นงานหลังบาดเจ็บโคนขาเหนียบ จากการรับใช้ทีมชาติอังกฤษชุดอยู่ ยี่สิบเอ็ด ปีฉะนั้นในแผงมิดฟิลด์นะครับเจอร์เก้นคล็อปมีตัวเลือกมีมากนัก และคนที่จะต้องแบกรับภาระหนักในการคุมเกมก็คงหนีไม่พ้นจอร์แดนแฮนเดอร์สันส่วนอีกสองคนน่าจะเป็นอเล็กออกลิกชิมเลียนกับนาบีกาตาส่วนเจมส์มิลเนอร์ก็คงทำหน้าที่เป็นกำลังเสริม ประเด็นที่สองโชต้าลุ้นฟิตตัวจริงเชื่อว่าสาวก The Kop นะครับคงใจหายใจคว่ำหลังดีโกโจต้ามีปัญหาการบาดเจ็บช่วงระหว่างที่รับใช้ทีมชาติโปรตุเกส และต้องถูกส่งตัวกลับต้นสังกัดในทันทีโดยในตอนแรกเชื่อกันว่านักเตะอาจจะฟิตไม่ทันลงสนามในเกมเยือนถิ่นวิคาเรตโรดอย่างไรก็ตามนะครับรายงานล่าสุดโจต้ากลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วและหากไม่มีปัญหาอะไรงานนี้จึงคล็อปน่าจะเลือกจับเขาลงสนามทำหน้าที่เป็นสามประสานร่วมกับโมซาลาและซาดิโอมาเน่ กระนั้นด้วยสถานการณ์ในเวลานี้ที่แผงกองกลางของหงแดงมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนแต่ก็ยังติดกรณีของฟอร์มโยไม่ได้ลงสนามอาจจะมีความเป็นไปได้ที่กุนซือเลือดดอยส์อาจจะเลือกปรับการเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หากเป็นเช่นนั้นนะครับในตำแหน่งแดนกลางเฮนโดคงทำหน้าที่ร่วมกับเกตาส่วนแนวรุกแฟนๆก็คงจะได้เห็นสี่ประสานลงทำหน้าที่พร้อมกันโดยซาลามาเน่และโรเบโตฟิมิโนทำหน้าที่สนับสนุนโชต้าที่จะได้ยินเป็นหน้าเป้า ประเด็นที่สาม แบ็กโฟร์ชุดที่ดีที่สุดกลับมาแล้วตอนนี้แผงแบ็กโฟร์ของหงแดงลิเวอร์พูลก็ต้องบอกว่ากลับมาสมบูรณ์อีกครั้งเมื่อเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ฟิตเปรี๊ยะพร้อมที่จะทำหน้าที่ในตำแหน่งแบ็คขวาหลังจากที่พลาดช่วยทีมสองแมตช์ล่าสุดการที่ได้เทรนช์กลับมาประจำตำแหน่งน่าจะทำให้เกมบุกของทีมเยือนมีสีสันมากขึ้นส่วนเกมรับก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นจุดด้อยของเขาฉะนั้นวัตฟอร์ดคงจะเล่นงานจุดนี้ด้วยยุทธวิธีตั้งรับเหนียวแน่นและสวนกลับโดยฉับพลันขณะที่แบ็กซ้ายก็ยังคงเป็นหน้าที่ตัวหลักของแอนดรูโรเบอร์สันซึ่งก็เป็นผู้ที่มีความคงเส้นคงวามากที่สุดทั้งเกมรุกและเกมรับแม้ว่าซีซั่นนี้อาจจะโดนกดดันจากคอสตาสมิการในการแข่งขันแย่งตำแหน่งตัวจริงแต่เจอร์เกนคล็อปก็ยังคงไว้วางใจให้ดาวเตะเลือดวิสกี้ลงเล่นตัวจริงอย่างแน่นอนสำหรับคู่เซนเตอร์แบ็กตอนนี้คงหนีไม่พ้นโจเอลมาติปกับเวอร์กิลฟานไนส์เพราะทั้งสองคนลงเล่นได้อย่างเหนียวแน่นมากและยังมีจุดเด่นในการช่วยเติมเกมรุกอีกฉะนั้นในเวลานี้คงไม่มีใครแข็งแกร่งเท่าคู่นี้อีกแล้วนะครับ ประเด็นที่สี่ระวังบอลเปลี่ยนกุนซือมักฟอร์มเลิศ บอลเปลี่ยนโค้ชมักมีทีเด็ดวลีเด็ดที่แฟนบอลมักใช้กันเป็นประจำนะครับเพราะทุกครั้งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมสโมสรเหล่านั้นมักจะโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดและสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แม้ว่าจะดวลกับทีมใหญ่ๆก็ตามนะครับแบบนี้คาดิโอรานิเอรีได้หวนกลับมาเสพบรรยากาศลูกหนังในเมืองผู้ดีอีกครั้งหลังจากที่สร้างประวัติศาสตร์นำสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ เมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก โดยกุนซือชาวอิตาเลียนในวัย หกสิบเก้า ปีเป็นหนึ่งในเทรนเนอร์จอมแท็กติกเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะการวางหมากเจอกับทีมใหญ่ๆและบ้าคลั่งเกมบุกอย่างเช่นหงส์แดงลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะโดนทีเด็ดของเขาเล่นงานอยู่เหมือนกันยิ่งไปกว่านั้นลิเวอร์พูลเคยมีประสบการณ์ที่ไม่อยากจะจดจำในซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นฤดูกาลที่พวกเขาคว้าแชมป์ลีกได้เพราะบุกเยือนถิ่นแตนอาละวาดวัตฟอร์ดแต่โดนเจ้าบ้านยัดเยียดความปราชัย สามศูนย์ ทำให้ทีมแพ้เกมแรกของฤดูกาลนั้นเป็นการจบเส้นทางไร้พ่ายอย่างน่าเจ็บปวดฉะนั้นเจอร์เกนคล็อปต้องเตือนลูกทีมห้ามประมาทโดยเด็ดขาดแม้เจ้าบ้านจะเริ่มต้นซีซั่นปัจจุบันไม่ค่อยดีนักแต่การได้กุนซือใหม่ที่มีประสบการณ์อย่างโชกโชนทั้งในอิตาลีสเปนและอังกฤษอาจจะทำให้หงส์แดงต้องน้ำตาตกในได้ ประเด็นที่ห้าชัยชนะพุ่งสู่จ่าฝูงชั่วคราว ลิเวอร์พูลนะครับเยือนวัตฟอร์ดเป็นคู่แรกประจำวันเสาร์นะครับและนี่คือโอกาสสำคัญของพวกเขาในการที่จะกดดันบรรดาทีมลุ้นแชมป์ทั้งเชลซีจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะลงสนามทีหลัง หากหงส์แดงของเรานะครับสามารถเก็บสามคะแนนได้สำเร็จพวกเราจะพุ่งขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงทันทีและจะโยนความกดดันให้กับเชลซีซึ่งต้องไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดงานนี้ต้องบอกว่าผึ้งน้อยก็ไม่ธรรมดาแน่นอน ไม่เชื่อลองไปถามอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลได้เลยขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้รับมือกับเบอร์ลี่และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเยือนเลสเตอร์ซิตี้แม้โปรแกรมอาจจะมองว่าสองยักษ์ใหญ่จากเมืองแมนเชสเตอร์คงสามารถเก็บชัยชนะได้แต่ด้วยการที่พยายามคว้าสามคะแนนเพื่อทำแต้มเกาะติดกลุ่มนำอาจจะทำให้เกิดอาการเกร็งจนเล่นไม่ออกก็ได้ฉะนั้นยอดทีมถิ่นแอนฟิลด์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องคว้าชัยชนะในแมตช์เยือนวัตฟอร์ด เพราะมันอาจจะส่งผลให้คู่แข่งเกิดอาการกระสับกระส่ายจนเสียสมาธิและสะดุดขาตัวเองก็เป็นได้ สื่ออ้างคูตินโญ่มีโอกาสลุ้นย้ายซบทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ เอลนาซิอองนาวนะครับรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจที่จะดึงตัวฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางส่วนเกินของบาร์เซโลนามาร่วมทีม โดยแข้งทีมชาติบราซิลล้มเหลวในการค้าแข่งกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานับตั้งแต่ย้ายจากลิเวอร์พูลไปร่วมทีมเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด โดยในซีซั่นนี้ก็ได้ออกสตาร์ทในศึกลาลิกาสเปนเพียงแค่สามเกมเท่านั้น โดยรวมแล้วลงเล่นไปหกเกมรวมสองร้อยห้าสิบเอ็ดนาทีโดยจากปัญหาที่เกิดขึ้นทางด้านการเงินของสโมสรบาร์ซ่าทำให้ทีมต้องหาทางปล่อยนักเตะที่ไม่มีความจำเป็นซึ่งในนั้นก็คือคูตินโญ่ซึ่งนอกจากจะได้เงินเข้าสโมสรแล้วก็ยังเซฟค่าเหนื่อยของคูตินโญ่อีกด้วย รายงานจากเอลนาซิอองนาวเปิดเผยว่าบาร์ซ่าพร้อมปล่อยนักเตะออกจากทีมในราคาสามสิบล้านยูโรโดยอ้างว่าโจเซฟเป๊ปกุล่ามีความชื่นชอบฟิลิเป้คูตินโญ่เนื่องจากเป็นนักเตะที่แบบกำลังมองหาอยู่ในขณะเดียวกันทางนิวคาสเซิลเองที่เพิ่งเปลี่ยนเจ้าของทีมคนใหม่ก็ต้องการแข้งในวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้มาร่วมทีมเช่นเดียวกันนะครับ เจอร์เก้นคล็อปสุดฉุน เอฟ เอ อังกฤษว่าคืออีกเหตุผลที่ทำให้แผงกองกลางลิเวอร์พูลมีสภาพพิการก่อนเกมบุกเยือนวัตฟอร์ด เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้แสดงอาการหัวเสียแบบสุดๆด้วยการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความไม่พร้อมในแผงกองกลางของลิเวอร์พูลก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะนำลูกทีมบุกเยือนวัตฟอร์ดในวันนี้โดยย้ำว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้กองกลางลิเวอร์พูลมีสภาพที่พิการในเกมนี้เนื่องมาจากการทำงานของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือผู้จัดการทีมชาติที่ทำให้นักเตะของเขานั้นได้รับบาดเจ็บโดยไม่จำเป็น โดยทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กรณีของเคอร์ติส โจนที่ได้รับบาดเจ็บจากการรับใช้ทีมชาติอังกฤษชุดยูยี่สิบเอ็ดปีและเจอร์เก้นคล็อปก็ได้แจ้งกับผู้สื่อข่าวไปแล้วว่าเกมในนัดที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนวัตฟอร์ดนั้นทีมจะไม่มีเคอร์ติส โจนลงสนามในเกมนี้เป็นที่แน่นอนแล้วหลังไม่ผ่านทดสอบความฟิตในเกมทีมชาติอังกฤษรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปีในช่วงสองนัดที่ผ่านมานั้นทุกคนก็รู้ดีว่าเคอร์ติส โจนไม่ได้มาฝึกซ้อมร่วมทีมและไม่ลงสนามในเกมแรกที่พบกับสโลวีเนีย แต่ในเกมพบกับอันดอร่าในวันจันทร์นั้นเคอร์ติส โจนกลับถูกส่งลงสนามแบบหน้าตาเฉยและอยู่ในสนามถึงสามสิบสี่นาทีซึ่งผมเองก็อยากจะถามว่าทีมแพทย์ของทีมชาตินั้นไม่รู้หรือว่าเคอร์ติส โจนได้รับบาดเจ็บอยู่แล้วและไม่พร้อมลงสนามแต่พวกเขาก็ยังเข็นเคอร์ติส โจนลงสนามจนได้จนเป็นเหตุทำให้ได้รับบาดเจ็บอีกครั้ง แม้ว่าเคอร์ติส โจนนะครับจะมีอาการบาดเจ็บที่ไม่รุนแรงอะไรเท่าไหร่นัก แต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้เขาพลาดเกมบุกไปเยือนวัตฟอร์ดที่วิคารีโรดขณะที่ติอาโกอาคันราและฮาวิเอเลียตก็ได้รับบาดเจ็บไปช่วงก่อนหน้านี้และทีมก็ต้องพบกับเรื่องที่ยากเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกเมื่อไม่สามารถใช้งานฟาร์มโย เนื่องจากจะต้องถูกกักบริเวณถ้าหากเดินทางกลับมาที่เกาะอังกฤษดังนั้นผมจึงหัวเสียสุดๆที่ไม่สามารถใช้งานฟาบิโยได้อีกคนและตอนนี้นักเตะแกนหลักของทีมในตำแหน่งกองกลางนั้นเหลือเพียงแค่จอร์แดน แฮนเดอร์สันเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นกองกลางตัวจริงของทีมแน่นอนว่าผมโกรธกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากเพราะมันคือเกมทีมชาติดังนั้นผมจะสู้ต่อไปกับนักเตะที่เหลืออยู่ภายในทีมณเวลานี้เพราะที่ผ่านมาผมก็พูดเรื่องนี้มาโดยตลอดหกปีที่ผ่านมาว่าทาง เอฟ เอ อังกฤษไม่เคยสนใจและแคร์อะไรพวกเราเลยและตอนนี้ผมก็ชินกับมันแล้วเจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สิบหกตุลาคมนะครับวันนี้นะครับแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านเรามีนัดกันนะครับร่วมเชียร์สโมสรที่พวกเรารักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลวันนี้มีไลฟ์สดนะครับเชียร์หงแดงไปด้วยกันกับแอดมินเม้งนะครับและชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเข้ารายการ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับเรามาจวดด้วยกัน